ยิงดา จะโดด สวัสดีครับวันนี้ได้อยู่ในแมป Squid Game นะครับ เล่นเกมตุ๊กตาสังหารโกง แกล้ง อยากเล่นตัวละครเนี้ย ต้องเติม โอ้เก่งนี่วะ ขอยังไม่ต่อยอันนี้คืออะไร ก่อนนะ คืออะไร น้ำตาลจะเรียกฝั่งอะไรดีผมเนี่ย เลือกฝั่งโกม เอ้ย เลือกฝั่งไหนดี ฝั่งไหนไม่เอา กลม ผมกลัว โอ้ยเปิดแล้วตัว ฉันจะเลือกฝั่งไหนอ่ะวันนี้มีฝั่งอ่ะ มีทำเป็นสไลเดอร์ได้ พี่ชอบเธอเล่นเธออย่างแรงมันจะได้แดงแดงแยง เอ้าเขายังไม่ได้โดนเลยทุกคนผมยังไม่ได้แกะน้ำตาลเลยเกมนี้มันโกง ขี้โกงเราบอกโกง คนถ้าคอมเมนต์มาดีผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ให้ยิงคนอื่นนิสัยไม่ดี เดี๋ยวให้เราบอกแพ้ไปครับ แต่งตัวแบบนี้ แบบอะไรอ่ะ อืมอืมอืม อืมปาไปสิ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เราบอกมันขี้โกงนะทุกคนแนะนำอย่าเล่นนะทุกคน อะไร อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยัง ยัง ยังไม่ช่วยกันเลยยังยังยัง ไม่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 ต้องต้องมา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  เลยครับมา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 เลยครับ ยัง เฮ้ยยา ยา โย่ เฮ้ยตัวเล่นเหรอเฮ้ย นี่เป็นตัวเล่นเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ยยิงเพื่ออะไรวะ มันคืออะไร คนนั้นไหนอะลืม แล้วสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะไม่มีคลิปอะไรชนะเลยบ๊ายบาย